สวัสดีครับทุกคน มื้อนี้บักลาก็มาหาผักหาหญ้าไปกินครับมื้อนี้ นี่มาหาผักบุ้งไปผัดกินแซ่บๆนี่นะทุกคน ไปกันครับไปเก็บผักบุ้งกันดีกว่าครับ นี่ครับได้แล้วครับดอกนึง ผักบุ้งยอดน้ำน้ำอัวๆครับ มาครับมาเอาผักบุ้งนำกันไปผัดกับบักลาครับ ต้มผัดแกงทอด ต้มอร่อยในพริบตาครับ ผักบุ้งก็มียอดงามแน่บ่งามแน่ยอดอ้วนแน่ยอดบ่อ้วนแน่ครับ คือคนนี่แหละครับ คนก็มีอ้วนแน่จ่อยแน่ครับ นั่งตัดไปตัดมามุดกัดกัดตากครับ จริงๆก็มีเงินซื้ออยู่ดอกครับผักบุ้งน่ะแต่ว่าอยากเก็บครับ มันก็ได้รสชาติดีเนาะครับลงขี้ตมแน่ครับ ผักบุ้งธรรมชาติล้วนๆครับบ่ได้ฉีดยาครับ บางอันนี่บ่ได้ทันมีขี้ตมจักอันเลยครับ อันนี้ขี้ตมเต็มโตแล้วครับ มือนึงก็จักว่าสิถ่ายคลิปอีหยังล่ะทุกคน ถ่ายอีหยังก็มึงโลดเด้อครับ บ่มึงมันสิเหงาเด้อครับบ่เห็นหน้าบักลานั่นนะ อันบักลาบ่ลงคลิปนี่จัก 2-3 มื้อทุกคนสิเหงาบ่น้อนี่เนาะ ให้ทายว่าอาจสิเหงานิดหน่อยครับ เบิดแนวเว้าบัดที่นี่สิเว้าอีหยังดีครับทุกคน ทุกคนพากันได้อีหยังกินข้าวครับแลงนี่ครับ บักลาบ่มีแนวเว้าแล้วสิร้องเพลงให้ฟังนะครับทุกคน ถ้าไม่สนิทอย่ามาติดกวนตีนอย่าให้คิดได้วีนและสกินเป่าตา ถ้าไม่รู้จักก็จะงัดก็จะมามันไม่ได้ปอบเต็มมานะขอเตือนไว้ก่อน ถ้าหิวแสงจะทำ ไปกันครับแค่นี้ก็พอพันแล้วครับนี่ครับเกือบเต็มกันได้แล้วครับ เก็บสองคนกับแม่ครับซอยกันเก็บครับ ไปกันครับกลับบ้านกันดีกว่าครับทุกคน
อีหยังติดอยู่ขานั่นอีหยังเกาะขา ฮะ
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย
ดำๆอ่ะ อีหยังเกาะขาดำๆ ฮะ
บ่มีด้วยล่ะ
ฮะ
บ่มี
แม่นบ่เมื่อกี้เห็นดำๆอยู่ขาแม่
ที่จังไหนล่ะไปกิน
เฮ็ดจังไดล่ะว่ามันกัดตัวติมันเข้าหูดากตัวติ
บ่มีลูกตัวหนูว่าเขาไม่ดักเลย
ไป ไปยังไปยังแล้ว เก็บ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 เอาเกิดมันเกิดพี่เกิด
แม่น
เกิดไม่ทันไป
ทุกคนมึงเกิดบักลาครับบักลามือล่มครับ ไปกันครับคลิปนี้ก็มาเก็บผักบุ้งแค่นี้แหละครับบ่มีหยังหลายดอกครับมาเก็บผักบุ้งซื่อๆครับ เก็บผักบุ้งซื่อๆก็ฝากมึงเลยเด้อครับทุกคน ไปเลยนะครับบักลาขอตัวไปกันเลยบักลาขอตัวไปแล้วครับสวัสดีครับเจอกันคลิปใหม่ครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ